ภาพที่เราได้เห็นซากปรักหักพังของอาคารและโบราณสถานแห่งต่างๆ ก็อาจจะเป็นภาพที่สร้างความสลดใจให้กับหลายๆคนนะคะ หลายคนก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะคะว่าภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเนเธอร์แลนด์ในเนปาลนั้น จะเป็นภาพที่สะท้อนถึงอะไรบางอย่างที่คนไทยอาจจะต้องเฝ้าระวังด้วยหรือไม่ คุณวิภาปิ่นแก้วได้ไปสำรวจอาคารเก่าในย่านเยาวราชนะคะ ซึ่งผู้ที่อาศัยในย่านนี้ก็ยอมรับว่ายังไม่ได้เตรียมป้องกันหรือว่าปรับปรุงโครงสร้างอาคาร เพื่อรับมือกับความเสี่ยงแผ่นดินไหว แล้วยังเชื่อด้วยว่าโครงสร้างเก่านั้นมีความแข็งแรงเพียงพอ ติดตามจากรายงานค่ะ
แม้ในกรุงเทพไม่ได้เป็นพื้นที่ระวังภัยเหตุแผ่นดินไหว แต่ลักษณะสภาพดินอ่อนและอยู่ใกล้กับรอยเลื่อนกาญจนบุรี จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในอดีตหลายครั้ง คนในกรุงเทพก็เคยสัมผัสได้บ้างถึงแรงสั่นไหว และแม้มีพระราชบัญญัติการสร้างอาคารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อาคารสูงจึงต้องสร้างให้รับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวระดับ ห้า ขึ้นไป เพื่อป้องกันความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ด้านหลังที่เห็นอยู่นี้นะคะ นอกจากจะมีอาคารเก่าที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้ว บริเวณนี้นะคะยังเป็นแหล่งชุมชนที่มีอาคารและที่พักอาศัยจำนวนมากค่ะ ซึ่งอาจเสี่ยงหากถูกกระทบจากแผ่นดินไหวบริเวณรอยเลื่อนใกล้เคียงค่ะ ย่านเก่าอย่างเยาวราชเป็นหนึ่งในพื้นที่ของกรุงเทพที่มีโครงสร้างอาคารหลายแห่งไม่สูงมาก และอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี อาคารเก่า ห้า ชั้นหลังนี้ ด้านล่างถูกดัดแปลงเป็นร้านขายขนม ภายในอาคารสภาพเริ่มทรุดโทรมตามเวลา เจ้าของร้านบอกว่าที่นี่ไม่เคยต่อเติมโครงสร้างเพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดจากแผ่นดินไหว สภาพยังเหมือนเดิม เชื่อว่าหากกรุงเทพถูกกระทบจากแผ่นดินไหว โครงสร้างอาคารนี้มีความแข็งแรงคงทน รองรับการสั่นสะเทือนได้ เพราะที่ผ่านมาเกิดแผ่นดินไหวทางภาคเหนือ ที่นี่ไม่ได้รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน
พอดีไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย อันนี้พูดเรื่องจริงเนาะพอดีเราอยู่ตึกมันไม่สูงอะค่ะ แล้วเราก็เลยไม่ได้ไม่กลัวมาก แต่ถ้าตอนนี้ถ้าอยู่คอนโดอาจจะกลัว
เช่นเดียวกับผู้อาศัยในอาคารหลังนี้ อยู่ในย่านเดียวกัน ทุบอาคารเก่าทิ้ง และสร้างใหม่ไม่ถึง สิบห้า ปี ออกแบบโครงสร้างคาน เสา รองรับน้ำหนักของสินค้าที่ขายเท่านั้น แต่ไม่ได้ออกแบบรองรับการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว
เพราะว่าตอนที่สร้างเนี่ยก็คือคำนวณไว้แล้วว่าเออต้องรับน้ำหนักอะไรยังไงถูกต้องทุกอย่างคือจ้างวิศวกรหรือใช้วัสดุเอ่อการก่อสร้างอะไรที่อย่างดีเลยค่ะก็คือมีการตรวจเช็คอยู่เรื่อยๆค่ะเจอเอ่อรอยร้าวรอยอะไรตรงไหนก็คือทำการแก้ไขปรับปรุง ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยทิ้งไว้เพราะว่าก็คืออยู่อาศัยตลอดไม่ได้ว่ามาขายของแล้วก็กลับไปนอนพักที่อื่นหรืออะไรอย่างงี้ไม่ใช่
อาคาร บ้านเรือน สิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่ไม่ได้สร้างเพื่อรองรับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวในจังหวัดเชียงรายเมื่อปีที่แล้ว ได้รับความเสียหายอย่างไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน สาเหตุเกิดจากการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานของวิศวกรรม ชั้นอ่อนของอาคาร การวิบัติของเสาสั้นหรือเสาต่อหม้อ ระยะห่างของเหล็กปลอกมากเกินไป การยึดระหว่างชิ้นส่วนต่างๆไม่เพียงพอทำให้โครงสร้างของอาคารบ้านเรือนพังถล่มลงมาเมื่อได้รับแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว วิภาปิ่นแก้ว ไทย พี บี เอส รายงาน
ตอนนี้หลายๆคนอาจจะมีคำถามอยู่ในใจนะคะว่าภาพความเสียหายที่เป็นซากปรักหักพังซากอิฐกองกระจัดกระจายอยู่ในกรุงกาฐมาณฑุณขณะนี้มันความเสียหายนั้นเกิดขึ้นเนื่องมาจากแรงสั่นไหวของแผ่นดินไหวหรือว่าเป็นเพราะการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานกันแน่นะคะขณะเดียวกันหลายๆคนก็อาจจะหวนนึกไปถึงแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายเมื่อหนึ่งปีก่อนว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นอีกครั้งไทยเรามีความพร้อมรับมือมากแค่ไหนนะคะช่วงนี้ดิฉันอยู่กับรองศาสตราจารย์อเนกศิริพานิชกรประธานสาขาวิศวกรรมโยธาวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมในรายการกับเราแล้วค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ อาจารย์คะอย่างสถานที่อย่างในกรุงกาฐมาณฑุเนี่ยภาพเหตุการณ์ที่เราเห็นภาพที่เราได้เห็นนั่นก็คือ มีสิ่งปลูกสร้างไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนทั้งเก่าและใหม่ตึกเก่าๆ โบราณสถานที่มันพังเสียหายไปทั้งหมดเนี่ยมันมันเกิดมาจากสาเหตุน่าจะมาจากอะไรกันแน่คะอาจารย์
นี่ก็ต้องรับกันว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ที่เนปาลนี่ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
เราก็รวมๆแปดซึ่งเยอะมากของเรานี่ไปที่ หกจุดสาม ก็พอสมควรทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับอาคารขนาดเล็กนะครับ ซึ่งอาคารขนาดเล็กเนี่ยจริงๆแล้วเราจะพบว่า
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้ออกแบบให้รับแรงแผ่นดินไหวนะครับก็จะออกแบบให้รับแรงแต่แนวดินเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราลองพิจารณาดูตามรูปนี่นะครับ
ค่ะ จากในภาพนะคะอาจารย์
ครับจากในภาพ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับจากรูปนี้เนี่ยเราเห็นว่าอาคารที่ออกแบบรับแรงอาคารทั่วๆไปนะครับจะไม่ได้รับแรงแผ่นดินไหวก็จะเป็นอาคารที่มีเสาเล็กนะครับขนาดที่คานจะใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และอย่างระยะเหล็กปลอกอะไรต่างๆที่ตามภาพข่าวเมื่อสักครู่นี้ก็บอกมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาคารประเภทนี้เนี่ยจะเป็นอาคารซึ่งไม่ได้ออกแบบไว้นะครับ
อืม
ทีนี้ปัญหาสำคัญที่เราเห็นเนี่ยสิ่งที่เราพบคือเราพบว่าอาคารที่มีความสูงน้อยๆเนี่ยนะครับมันจะมีการแกว่งนะครับที่ใช้เวลาเวลาเนี่ยค่อนข้างน้อยซึ่งไปตรงกับไอ้คลื่นที่เกิดขึ้นในแผ่นดินไหวนะครับจากกราฟที่เราเห็นรูปนี้เนี่ยเราเห็นว่าอาคารที่สูงสองชั้นและสามชั้นเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับอาคารหนึ่งชั้นและห้าชั้นเนี่ยอาคารสองชั้นและสามชั้นจะรับน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ อืม
ของแรงแผ่นดินไหวมากกว่านะครับซึ่งอันนี้จะ
ค่ะซึ่งค่อนข้างจะขัดกับความความเชื่อความเข้าใจของหลายๆคนว่า
ครับ ครับ
อาคารมันไม่สูงมากมันไม่น่าจะมีความรุนแรงหรือว่าไม่น่าจะได้รับผลกระทบแต่จริงๆแล้ว
ครับ ครับ
คือประมาณสองชั้นสามชั้นนี่แหละที่ที่จะสูญเสียจะเสียหายได้ค่อนข้างหนักเมื่อเกิดแผ่นดินไหว
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะจริงๆแล้วอาคารตัวเขาเองเนี่ยเขาจะมีการสั่นเรียกว่าสั่นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปตรงกับคาบการสั่นคาบการสั่นในที่นี้เนี่ยให้เรานึกถึงความถี่นะครับเราเห็นกราฟอย่างดูในหนังเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เวลาเกิดแผ่นดินไหวก็จะมีกราฟถี่ๆแล้วก็ค่อยๆลดลงนะครับกราฟถี่ๆพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นความถี่มากนะครับเมื่อย้อนกลับมาเป็นระยะเวลาเนี่ยก็จะเป็นระยะเวลาที่น้อยมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอาคารที่สูงประมาณสักหกชั้นเนี่ยเราเห็นว่า
ค่ะ
แรงลดลงมาจากสองชั้นสามชั้นเยอะเลยและอาคารที่เสียหายก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมขออนุญาตคุณจิรชาตาไปดูการก่อสร้างเนี่ยผมเชื่อว่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยเราจะเห็นพวกผนังพวกนี้นะครับหลุดพังลงมานะครับวิธีการก่อสร้างทั่วๆไปนะครับวิธีการที่เขาทำเนี่ย
อืม ค่ะ
รวมทั้งบ้านเราด้วยนะครับเราก็จะก่อสร้างโครงสร้างก่อนเช่นเราทำเสานะครับแล้วก็ทำคานแล้วเราก็จะใส่ผนังเข้าไป
อืมคือเหมือนเหมือนมีโครงมีกรอบก่อนแล้วค่อยค่อยไปเติมเต็มผนัง
นะครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ครับ
ด้วยอิฐด้วยปูน
ครับทีนี้เวลาที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยคำถามคือเกิดอะไรขึ้น เวลาเกิดแผ่นดินไหวนะครับตัวผนังเนี่ยเขาพยายามที่จะไปยันไม่ให้โครงเนี่ยเสียรูป เราเห็นว่าเมื่อเมื่อเมื่อโครงถูกดันไปเราจะเห็นว่ามันจะมีรอยโหว่พวกนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ยึดแน่นดีเนี่ยผนังมันก็จะมีลักษณะของการพังทลายนอกระนาบนะครับ
อืม ค่ะ
ลักษณะของการพังทลายนี่ถ้าเราดูจริงๆเนี่ยเราพบว่าอาคารที่เชียงรายนะครับนี่เป็นภาพจริงๆนะครับ
ค่ะ
อาคารที่เชียงรายก็จะเกิดภาพนี้ ยกตัวอย่างอย่างภาพนี้เนี่ยเป็นผนังที่เราเสริมใส่เข้าไปที่เรียก infill wall นะครับ
ค่ะ
มันก็จะเกิดลักษณะของการค้ำ
อืม
เพราะในการค้ำเนี่ยด้านนี้ก็จะเกิดการลักษณะรับรับแรงอัดผมยกตัวอย่างว่าผมเอาลูกโป่งหนึ่งใบเนี่ยกดในแนวดิ่ง
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเกิดแรงดึงอีกทางหนึ่งนะครับ
ค่ะคือพอกดลงไปอีกข้างหนึ่งมันก็ต้องปูดมาก็เท่ากับว่ามันมันกดสู้กันไปสู้กันมา
ถูกต้องครับมันก็จะป่งครับ ถูกครับ เพราะฉะนั้นก็กดด้านนี้ก็จะเกิดแรงดึงด้านนี้พอเกิดแรงดึงด้านนี้ก็จะเกิดผนังแตกร้าวนะครับ
ค่ะ คือท้ายที่สุดทนไม่ไหวมันก็จะเป็นภาพในลักษณะนี้นั่นก็คือแตกร้าวหรือไม่ก็ทรุดลงมาก็คล้ายๆกับภาพที่เราเห็นที่เนปาล
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับที่เราเห็นในที่เนปาลเนี่ยเห็นว่าอาคารที่มีความสูงสักสองสามชั้นเนี่ยส่วนใหญ่เสียหายนะครับ
ค่ะ
แล้วคนเสียชีวิตเนี่ยส่วนหนึ่งก็เกิดจากผนังที่ล้มออกมานะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเราไปดูวิธีการในการก่อสร้างผนังอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
เราเห็นว่าผนังแบบนี้เนี่ยจะเป็นผนังที่ใช้รับน้ำหนักบรรทุกได้นะครับวิธีการก่อสร้างนี้จะสลับกัน
ค่ะ
ก็คือวิธีการเขาจะทำผนังขึ้นมาก่อนเขาก็จะก่ออิฐเหมือนครับ
ก่อก่ออิฐถือปูนก่อนก่ออิฐถือปูนขึ้นไปก่อน
เพียงแต่ว่าอิฐตรงนี้อาจจะต้องมีคุณสมบัติที่ดีกว่านะครับ
อืม
หลังจากที่ก่ออิฐเสร็จปั๊บเขาก็จะไปทำโครงมารัดนะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างนี้ก็จะถูกรัด
ค่ะ อืม
พอถูกรัดเสร็จปั๊บเนี่ยวิธีการนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นแบบรัดผนัง
อืม
หมายความว่าเราโครงสร้างไปรัดผนัง
ค่ะ
เราเห็นว่าเวลาที่โครงสร้างลักษณะเช่นนี้เนี่ยนะครับเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยทั้งตัวกำแพงหรือตัวผนังเนี่ยจะเป็นตัวรับทั้งหมดเลย
คือแทนที่มันจะยันกันสู้กันจนไม่ไหวก็พังทลายลงมา
ครับ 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 ครับ
กลายเป็นว่า
ทั้งทั้งหมดครับ
ผืนแผ่นเนี่ยจะเป็นตัวที่คอยรับน้ำหนักแล้วก็จะช่วยเราได้ในอีก
ถูกต้องครับ
ประมาณหนึ่ง
ตัวเขาเองก็จะรับน้ำหนักบรรทุกในแนวดิ่งได้โดยปกตินะครับแล้วก็จะกลับสามารถรับแรงกระทำด้านข้างซึ่งเป็นแรงแผ่นดินไหว
ค่ะ
และเห็นว่าวิธีการอย่างนี้เนี่ยโครงพวกนี้ก็จะเล็กกว่านะครับถ้าเปรียบเทียบกับโครงเดิม
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราโชคดีมาก เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเรานะครับ เวลาทำผนังเนี่ยเราก็จะใส่เรียกว่า เอ็น เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะใส่ในแนวดิ่งแนวนอน โดยทั่วๆไปเนี่ยก็จะใส่ประมาณสักหกตารางเมตร ความหมายคือถ้าไปสามเมตรสูงสองเมตรเนี่ยใส่ตัว N N นี่ก็จะทำกับคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ
มันจะช่วยอะไรได้คะ
มัน มันก็จะช่วยยึดแบบเดียวกันเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นผนังโล่งๆอย่างเงี้ยมันยันแตกแล้วก็จะหลุดนะครับโชคดีว่าเราเกิดแผ่นดินไหวประมาณสัก
อืม
หกจุดสามซึ่งไม่แรงมากครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องโชคดีมากครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดรุนแรงแบบที่นั่นเนี่ยตอนนี้ความพร้อมของอาคารในบ้านเรามีมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ตอนนี้ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าอาคารเล็กๆแบบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอาคารที่ควบคุมโดยวิศวกร
ค่ะ
นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าควบคุมขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยก็จำเป็นจะต้องเจ้าของบ้านต้องหาวิศวกรมาซึ่งอันนี้จะเป็นค่าใช้จ่าย
อืม
ก็ยังมีความคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะมีแบบมาตรฐานนะครับที่แข็งแรงสำหรับประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้รอยเลื่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะดังนั้นก็คือตอนนี้เนี่ยแม้ว่าจะยังไม่มีกฎหมายแต่ว่าถ้าบ้านไหนแถบไหนที่อยู่ใกล้ๆกับพื้นที่ที่มันเคยเกิดแผ่นดินไหวมาก่อนเนี่ยก็อาจจะไปปรึกษากับใครได้ไหมคะเพื่อที่จะให้มาดูบ้านให้หน่อยมาเสริมแรงบ้านให้หน่อยให้มีความแข็งแรงมากขึ้น
ครับ วิศวกรรมสถานยินดีเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ใกล้ใกล้ครบหนึ่งปีนะครับแล้วเกิดแผ่นดินไหวใหญ่เมื่อ
ค่ะ
ห้า พฤษภาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
นี่ก็ใกล้ครบหนึ่งปีแล้ว เพราะฉะนั้น ผมอยากให้พวกเราลองนึกดูเจ้าของบ้านนะครับนึกว่าในปีที่แล้วเนี่ยเรามีผนังแตกแบบนี้ไหม
ค่ะ อืม
นะครับเรามีรอยร้าวของเสาเนี่ยในลักษณะเฉียงๆไหมนะครับ
ค่ะ
ผมรบกวนอย่างนี้ครับว่าในกรณีที่ถ้าเราย้อนกลับไปนะครับในในใน ในรูปนี้นะครับ ลักษณะของรอยร้าวที่เกิดขึ้นจากการยันเนี่ยมันจะเกิดเฉียงๆแบบนี้นะครับซึ่งเฉียงๆแบบนี้เนี่ย
ค่ะ อืม คือถ้าเกิดว่าเห็นมีรอยร้าวรอยเฉียงลึกๆอยู่แถวนี้เนี่ย
ครับ ครับหรือเราเคยซ่อมเฉียงๆแบบนี้เนี่ย แล้วพบว่าในหนึ่งปีที่ผ่านไปเนี่ยเอ๊ะมันเริ่มเสียหายแล้วมันเริ่มมี
เริ่มเห็นรอยร้าวโผล่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ให้ตั้งข้อสันนิษฐานว่าโครงสร้างอาจจะเริ่มไม่ไหวแล้ว
ครับครับโผล่ขึ้นมาใหม่ อันนี้ ว่า ถูกต้องครับ เพราะเวลาเฉียงๆเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถรับหนักในแนวดิ่งได้เพราะมันก็จะก็จะเลื่อนหลุดนะครับ
ค่ะ
รอยร้าวแบบนี้ไม่อันตรายครับเฉียงๆก็อาจจะอันตรายมากกว่าครับ
ค่ะดิฉันได้เคยพูดมาหลายครั้งนะคะว่าตอนนี้เนี่ยแผ่นดินไหวกับบ้านเราเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าเป็นภัยที่ไกลตัวแต่ตอนนี้หลายๆสิ่งมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์นะคะที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราไม่สามารถนิ่งนอนใจกับภัยจากแผ่นดินไหวได้ใครที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ที่เคยเกิดแผ่นดินไหวนะคะลองสำรวจบ้านตัวเองดูเสริมแรงให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ